ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเพื่อรับการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยมีข้อแนะนำจากในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับในเรื่องของผู้ที่มีรอบเดือนหรือหญิงที่มีประจำเดือนนะครับว่าสามารถจะฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้หรือไม่ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับเรามาดูสถานการณ์ในประเทศไทยของเราประจำวันที่ 3 กรกฎาคม 2564 กันสักนิดหนึ่งนะครับ โดยในวันนี้นะครับมีรายงานพบผู้ติดเชื้อรายใหม่รวมเนี่ย 6,230 รายนะครับซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ยังสูงมากนะครับแล้วก็เป็นผู้ป่วยรายใหม่ที่พบ 5,936 รายในเรือนจำเนี่ย294 รายนะครับ โดยข่าวดีก็คือมีผู้ป่วยที่หายกลับบ้านเนี่ยถึง 3,159 รายนะครับป่วยสะสมนะครับตั้งแต่ 1 เมษายน 2564 จนถึงปัจจุบันเนี่ย 190,073 รายนะครับโดยป่วยสะสมตั้งแต่ 1 เมษายน 64 มาจนถึงวันที่ 3 เนี่ยนะครับ 248,288 รายนะครับเสียชีวิตวันนี้ 41 รายนะครับก็ยังมีผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่ามีผู้ติดเชื้อจำนวนมากขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับ ในส่วนของ ข้อแนะนำในเรื่องของการรับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่ยังเป็นข้อสงสัยของพวกเราอยู่หลายๆคนนะครับในส่วนของสตรีที่มีรอบเดือนหรือมีประจำเดือนเนี่ยจะสามารถ ฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้หรือไม่การอัปเดตข้อมูลล่าสุดนะครับจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าผู้ที่มีประจำเดือนสามารถฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้ตามปกติเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณผู้หญิงนะครับไม่ต้องกังวลนะครับถึงแม้จะ ถึงวันนัดในการฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วเรามีประจำเดือนหรือมีรอบเดือนเนี่ยก็สามารถรับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้นะครับ